สวัสดีครับ พบกับ Long Film EP 3 นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกล้องอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ ที่เรามีอยู่ตัวนี้จะเป็นกล้อง LOMO ครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นกล้องตัวเล็กมากขนาดเท่ามือเลย ตัวนี้ที่เอามาจะเป็นตัว LOMO LC-A+ นะครับ จริงๆ อันนี้มันจะออกมา 2 รุ่นคือรุ่น LOMO LCA กับ LC-A+ ข้อแตกต่างก็คือตัวของ LC-A+ สามารถถ่ายภาพซ้อนได้นะครับ แต่ LOMO LCA ถ่ายไม่ได้ แต่สิ่งที่ LOMO LCA ทำได้แต่ LOMO LC-A+ ทำไม่ได้ก็คือการปรับของค่า F นะครับ ตัวนี้จะปรับไม่ได้นะครับ คือมันจะ auto ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบกล้องกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ มา โอเคครับ มาอธิบายกล้องกันตัวนี้กันนะครับ ก็คือตัว LOMO LC-A+ นะครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องฟิล์มที่ ระบบวัดแสงแล้วก็ speed shutter ตัวนี้ครับ จะเป็นการที่กล้องเป็นคนคำนวณให้เราทั้งหมดเลยนะครับผม อันดับแรกก็คือกล้องตัวนี้เป็นกล้อง คล้ายๆกึ่ง compact เนอะคือมันจะไม่เป็นกล้องฟิล์มเต็มตัว แล้วก็ไม่ใช่กล้อง compact เต็มตัวตรงที่มันก็ไม่ได้มีแฟลช ตัวนี้เป็นกึ่ง compact แล้วก็ระยะเลนส์ที่เขาให้มาคือระยะ 32 นะครับ ค่า f อยู่ที่ 2.8 แปลว่าตัวนี้สามารถเบลอหลังได้ในระดับหนึ่งเลย ในที่แสงพองเนี้ย เมื่อรูรับแสงมันเปิดกว้างสุดมันจะได้ถึง 2.8 แต่ถ้าแสงมากเกินไปมันอาจจะเพิ่มค่า f เนอะเพื่อทำให้รูปมันไม่โอเวอร์จนเกินไป เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่ถ่ายภาพเบลอได้เลยนะครับ นี่รูปลักษณ์เห็นไหมสวยมากเลย การเปิดกล้องนะครับ เปิดที่ปุ่มด้านล่างตรงนี้นี่หน้ากล้องจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบในกล้อง กล้องตัวนี้จะเป็นกล้องชนิดที่ใช้การถ่ายแบบกะระยะนะครับ ก็คือด้านข้างจะมีระยะอยู่ตั้งแต่ระยะ 0.8 เมตร 1.5 เมตร 3 เมตร แล้วก็ Infinity นะครับ แปลว่า เราจะต้องกะเองว่าแบบอยู่ใกล้อยู่ไกลขนาดไหนนะครับ ก็ ถามว่ายากไหมถ้าใช้ไปเรื่อยๆ ก็จะคุ้นชินกับตรงนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้ แต่ภาพที่ออกมาก็ไม่ค่อยเบลอนะครับ เท่าที่ผมเคยถ่ายมานะครับ ต่อมาตัวนี้ครับปรับ ISO จะอยู่ตรงนี้ ค่า ISO มันได้ตั้งแต่ 100 ผมจะไม่ได้เดี๋ยวดูก่อน100 นะครับ จนถึง 1,600 เลย ค่า ISO จะปรับตรงนี้จะมีเกียร์ตรงนี้ปรับอยู่นะครับ เรามาดูด้านบนกันบ้าง ด้านบนก็จะมีเป็นปุ่มชัตเตอร์ที่ใส่แฟลชนะครับ ปุ่มหมุนกรอฟิล์ม แล้วก็ตัวนี้ตัวเลขโชว์ว่าตอนนี้เราถ่ายไปแล้วกี่รูปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ระบบขึ้นฟิล์มแบบเราต้องหมุนเองนะครับ หมุนอย่างนี้ แล้วก็กดถ่าย นะครับ โอเค การเปิดห้องฟิล์ม ตัวนี้ใช้การดึงที่ตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นอย่างนี้ นี่ครับ ห้องฟิล์มก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กล้องตัวนี้นะครับ ถ่านจะใส่ที่ตรงนี้นะครับ ถ่านที่จะใส่ก็คือ LR44 ทั้งหมด 3 ก้อนนะครับผม ส่วนตรงนี้คือที่ใส่ขาตั้งกล้อง อันนี้ครับจะเป็นใช้สำหรับเวลาที่เราต้องการถ่ายภาพซ้อนนะครับ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่ามันใช้งานยังไง ส่วนนี้ก็ใช้สำหรับเวลาที่เราจะกรอฟิล์มนะครับผม โอเค อันดับต่อมาเดี๋ยวเรามาเปิดกล้องกันเลย เมื่อเปิดกล้องเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นคือตรงนี้ครับ เห็นไฟติดไหมเอ่ย ไฟด้านเขาเรียกว่าด้านอะไร ด้านซ้าย
ซ้ายบน
ซ้ายบนของตัวกล้องนะครับ
ก็ขวาบน
ขวาบน ด้านซ้ายเนี้ยจะ ต้องติดตลอดนะครับ มันจะเป็นไฟบอกสถานะว่ากล้องสามารถวัดแสงได้นะครับ ก็คือถ้ามันไม่ติดแปลว่าถ่านอาจจะไม่ดีหรือขั้วไม่ดี
อือฮึ
มันจะไม่วัดแสง speed shutter มันจะกลายเป็นคงที่ ผมไม่รู้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่คือทำให้ภาพอาจจะมืดไปสว่างไป ไฟด้านซ้ายนี้ต้องติดตลอด ส่วนไฟด้านขวาเนี้ยจะติดก็ต่อเมื่อ speed shutter มันต่ำกว่า 30 มันจะบอกเราว่าเฮ้ย speed shutter ที่เราจะถ่ายรูปนี้มันจะต่ำนะ คุณต้องถือกล้องให้นิ่งนะครับ นี่ผมเห็นไหมติด 2 อันเนอะ แต่ลองมาดูอย่างนี้ เห็นไหมครับว่าติดดวงเดียว ติดดวงซ้ายดวงเดียวก็คือกล้องทำงาน โอเค แต่ถ้าสมมุติผมลองปิด เห็นไหมครับ เห็นไหม ประมาณนี้ เนี่ย ถ้าติด2ดวงแปลว่า speed มันไม่ได้ มันช้าไปแต่นี่ เห็นไหม พอแสงมีมันก็จะติดแค่ทำงานอย่างเดียวนะครับ แปลว่ากล้องตัวนี้สามารถทำงานได้ดีอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อกล้องตัวนี้สิ่งสำคัญเลยครับ คุณจะต้องดูว่าใส่ถ่านไปแล้วว่า2ดวงนี้ ดวงด้านซ้ายติดตลอดไหม ถ้าไม่ติดตลอดแปลว่ากล้องตัวนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับระบบ ไฟและ ซึ่งจะทำให้คุณซื้อมาแล้วภาพมันจะไม่ได้แน่นอนนะครับผม โอเค การใช้กล้องตัวนี้นะครับ ใช้ง่ายๆเลยครับ ก็คือเราเปิดฝาอย่างนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้ว หมุนเกลียวแล้วก็กดถ่ายได้เลย เนี่ยครับ กล้องตัวนี้ใช้ง่ายครับ แล้วก็เสน่ห์ของกล้องรุ่นนี้ครับ คือ รูปลักษณ์ของมัน หน้าตาของมันนะค่อนข้างจะน่ารักเลย แล้วก็น้ำหนักเบา ถือมือเดียวเนี่ย ถือได้สบายเลย แล้วก็ภาพออกมาค่อนข้างดีเลย มา ก็คือกล้องตัวนี้ระบบแทบไม่มีอะไรมาก ลืมบอกไปก็คือเรื่องถ่ายภาพซ้อนเนอะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สมมุติว่า เรากำลังจะถ่ายรูปแรกใช่ไหมครับ ถ่ายกดไปแล้วปุ๊บ หลังจากนั้นเรามาหมุนตรงนี้ครับ หนึ่งที่ หลังจากนั้นกล้องมันสามารถจะกดชัตเตอร์ได้อีกทีหนึ่งเลย เห็นไหมครับ แต่ถ้าสมมุติผมไม่กดนะ นี่ถ่ายแล้วแต่เนี่ยกดอีกทีหนึ่งเห็นไหมมันจะไม่ถ่าย แปลว่าเราจะถ่ายภาพซ้อนก็แค่เรากดมาอีกทีหนึ่งปุ๊บ เนี่ยเราจะกดถ่ายได้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับนี่คือการถ่ายภาพซ้อน เดี๋ยวมาดูตัวอย่างภาพที่ถ่ายจากกล้องตัวนี้ทั้งภาพธรรมดาและภาพซ้อนกันนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นตัวอย่างรูปนะครับ อันนี้ไปที่ น่าจะไปที่ไหนนะ ที่เชียงใหม่เนอะ
ยาซามา
ยาสมาที่เชียงใหม่อยู่
ยาซามาใช่ปะ
ตำบลแม่แตงใช่ไหมแม่แตง
ใช่
อันนี้เป็นตอนเช้านะครับ ตอนที่หมอกลงเนี่ยถ่าย ถือว่าภาพให้บรรยากาศในภาพอะดูดีมากจริงๆนะครับ เรื่องหมอกเรื่องเงา เรื่องแสงของคนน่ะถือว่าทำได้ดีมากเลย เนี่ย อันนี้รูปวิวถ่ายมาเป็นรูปหมอกตอนเช้า คือพระอาทิตย์วันนั้นน่ะแทบไม่เห็นเลย ทำออกมาได้ดีนะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งของกล้องตัวนี้อย่างที่บอกคือขอบมันจะออกมืดๆ มันเป็นสไตล์วินเทจของเขาอะนะ อันนี้ก็รูปผมเองนี่นั่งจิบ ตอนเช้าๆ บรรยากาศดีมากครับ แล้วก็สีของต้นไม้จะไม่เขียวจนเกินไปนะ กล้องตัวนี้สีจะไม่ได้ออกมาสดมากนะครับ จำได้ว่าฟิล์มที่ใช้จะเป็น Kodak Gold ตัว ISO ที่ 200 นะครับ อันนี้ที่ไปบ้านสุนัข นี่ถ่ายตอนเช้า
โมริ
ใช่ครับ เรื่องแสงเรื่องเงาถือว่าเก็บได้โอเค แล้วก็เนี่ยครับเป็นด้วยการที่มันเป็นกล้องกะระยะ เพราะฉะนั้นความชัดความเบลออยู่ที่เราภาพนี้ก็อาจจะไม่ได้ชัดมาก อันนี้ไปที่ชายหาดก็เก็บงานได้โอเคนะครับ เรื่องสีเรื่อง speed shutter อันนี้ครับอันนี้เรามาดูภาพซ้อนกันบ้าง อันนี้เป็นภาพซ้อนถ่าย คนก่อนรูปนึงแล้วก็ถ่ายทะเลอีกรูปนึงเห็นไหมครับว่าทำออกมามันก็เป็น รูปอีกแนวนึงอ่ะเก็บไว้มันก็เฮ้ยมันก็แนวดีนะ
อืม
นี่ก็เป็นรูปซ้อนนี้ถ่ายที่ช่างชุย ซ้อนกัน2ภาพมันก็ให้ภาพที่ดูมีอะไรดูมีมิติ และลองดูเรื่องสีเรื่องไฮไลท์ของภาพดูครับ ถือว่าเก็บได้โอเคนะครับ ไม่ได้สว่างโอเวอร์ไปนะครับ นี่ครับรูปนี้ก็ถ่ายที่ช่างช่วยเหมือนกัน
ต้องถ่ายที่แสง
กล้องตัวนี้ด้วยการที่มันไม่ได้มีแฟลชเพราะฉะนั้นภาพที่เราถ่ายมันเราต้องคำนึงหนึ่งอย่างเลย เราใช้ฟิล์มอะไร ถ้าเราใช้ฟิล์ม200แน่นอน เราต้องถ่ายในที่มีแสงในระดับหนึ่ง แต่อย่างที่บอกว่ากล้องมันจะมีบอกอยู่แล้วว่าถ้า speed shutter มันน้อยกว่า30มันจะมีไฟเตือนด้านขวาให้เราว่าเฮ้ย speed shutter ช้าเราต้องถือกล้องให้นิ่งเพราะฉะนั้นมันก็คอยเตือนได้ แต่ลองดูภาพมาจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าภาพกล้องตัวนี้มันดูดีมากทั้งเรื่องสี skin tone มันเหมือนกล้องตัวใหญ่เลยด้วยซ้ำนะครับ มันติดแค่เราจะต้องคอยกะระยะ ซึ่งจริงๆถ้าเราใช้บ่อยๆมันจะกะระยะได้ เนี่ยครับ เนี่ยพอมันเรากะระยะได้ภาพออกมาคือคมมากเลย แล้วสีมันชอบอ่ะคือกล้องตัวนี้สีสวยแล้วก็พกง่าย ขนาดเล็กมากครับ เนี่ยลองดูเนี่ยภาพสุดท้ายรูปนี้ เนี่ยครับ skin tone เนี่ยถ้าเรากะระยะได้ว่าห่างจากแบบไม่เกิน1เมตรเห็นไหมครับ มันออก skin tone การไล่สี มันดูนวลตาดีครับเนี่ยรูปที่ถ่ายภาพซ้อนเห็นไหมครับ มันก็ทำให้เราได้รูปอีกมิติหนึ่งเลยโอเคครับเนี่ยรูปตัวอย่างรูปก็จะประมาณนี้นะถ้าโอเคครับหลังจากที่เราดูตัวอย่างรูปกันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตัวอย่างรูปสุดท้าย เห็นไหมครับภาพซ้อนมันสวยมากเลยนะเนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ยมันดูมีมิติมากเลยคือกล้องตัวนี้ข้อดีของมันคือมันตัวเล็ก เบาพกพาสะดวกมากเลยเนี่ยหนึ่งมือถือได้สบายเบามากแล้วก็ความคมของภาพมิติภาพ มันตอบโจทย์ แล้วก็อย่างหนึ่งถ่ายภาพซ้อนได้ด้วยนะครับตัวนี้ตอบโจทย์ในหลายๆเรื่องเลยลองไปดูรีวิวก็ได้นะตัวนี้อาจจะมีไม่เยอะมากแต่ลองไปดูภาพตัวอย่างได้นะครับจากกล้องตัวนี้นะครับราคาที่ผมเจอก็จะมีตั้งแต่ 2,000 ถึงเกือบหมื่น แล้วแต่คนจะปล่อยแล้วก็แล้วแต่สภาพนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย มันจะมีเหมือน Lomo Thailand มั้งสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นกลุ่มแล้วก็เป็นร้านด้วยซึ่งตัวเนี้ยครับ มันจะมี accessory เสริมตรงนี้ลองดูตรงนี้มันจะมีเหมือนข้อต่อด้วย เห็นปะ คือมันสามารถไปซื้อเลนส์วาย มาเพิ่มได้แล้วก็ซื้อเคสที่เหมือนกันน้ำเพิ่มได้ด้วยนะครับแปลว่าตัวนี้มีลูกเล่นอีกค่อนข้างเยอะแล้วก็ด้านบนตัวนี้มันสามารถใส่สายลั่นชัตเตอร์ได้ นะครับกล้องตัวนี้ถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่ใช้ง่ายแล้วก็ผมชอบที่สุดแหละ โอเคนะครับยังไงฝากช่อง Long Film ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของเราด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวกล้องตัวไหนต่อไปจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับ